ลองชิมดิดู
Shut down. You. An ally has been defeated. You have defeated an
โอ้ย
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
นะครับ
You have defeated an enemy.
แล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่
โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้พบอยู่กับรายการคุณยากที่พูดเอาไว้นะครับนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาโชว์การเล่นRazนะครับ ใน patch ล่าสุด จริงๆผมก็เล่นนะใน rank มันก็ผัดแพ้บ้างชนะบ้าง ช่วงนี้ก็เบื่อๆเลยไปเล่นเกมอื่นหน่อยนะครับ หรือส่วนใหญ่ที่คุณเห็นผมลงคลิปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือเล่นที่โรงเรียนนะครับนะ อยู่ส่วนเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ย ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างจับ อาร์ วี เท่าไหร่เนาะ ไม่ต้องไปจับรหัสรองนะครับ ช่วงนี้แต่ถ้าบางท่ามันก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปทำเลย
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
มันไร้สาระ การไปดู
ปราบศัตรูให้สิ้น
โรมดีกว่า นี่เพื่อนก่อน
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ไปช่วยเพื่อนก่อน เราไม่ใช่แลกขยะนะฮะ แอดผิดกูยืนนิ่งเลย กูทำอะไรเขาผิดไหมเนี่ย ต่อยไม่โดน
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายต่อสู้สักหน่อย
แฟนสาวเนี่ย ซาต้าอยู่นี่นะ ไปช่วยฮาเตะกันดีกว่า โอ้ย
ขอเช็คระยะหน่อย
เตะไม่โดน อะไรวะช่วงนี้ เล่นในแพทบางทีโต๊ะผมมุมไม่ได้เคสมันแบบไม่รองรับ
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
โอ้ย บอกเลย flicker พอดีเนาะ จำได้แล้ว เมื่อกี้มัน flicker พอดีเลย ผมว่าแล้ว ตานี้แทงให้เพื่อนไม่ได้มากต้องให้เพื่อนเราแทงเนาะ เจอกับอาญาอยู่
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ตัวน่ารำคาญมากนะครับ เลนล่างเราเคลียร์เวฟได้นะ เลนล่างนี้ไม่เลย ตามเพื่อนดีกว่า ตามเพื่อนดีกว่านะครับตอนนี้แอดทิตเราได้หมดนะครับนะแอดทิตได้หมด คอลินขู่ให้แล้ว
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ไหวครับ
First blood!
ต่อได้ไหมต่อได้ไหม
เจ๋งแจ๋ว
An ally has been defeated.
งับไม่ค่อยถึงเลยกู
Double kill!
ขอเช็คระยะหน่อย
ไม่มาทำคอนเทนต์ดีๆโดนแย่งหมดเลย ปล่อยให้เขาเล่นไป
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เตะไม่ถึงเลย ไม่ต่อยไม่โดน สงสัยเล่นอาร์คอเยอะไป ตาต้าไม่กล้าบินละ
Dragon has been defeated.
ตีมาแล้วเพื่อน
เลือดนักสู้ในตัวข้ามันพุ่งพล่านสุด
An enemy has been defeated.
เกือบแห้งแล้วเนี่ย ตานี้เพื่อนเราดีฮะ เรียบร้อ ย
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้เขาเปิดตีช้าไปหน่อยนะ
Ultimate!
เขาเลยพลาดเลยนะครับ จากการที่เขาเปิดตีช้าไป โอเค
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
จะออกสามเหลี่ยมดีไหมเอ่ย จะออกสามเหลี่ยมอ่ะ ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูตัวฝั่งโน้นก่อนนะครับ ตาต้าคาริทา ทำยากไป สี่ครับสี่ครับ ไปไหนคุณมานี่เดี๋ยวโอ้โหล้างว่ะ ไม่เป็นไร กลับบ้าน นะครับ นายาพยาตายไหม
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาละครับ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ย้อนโดนแล้วครับจังหวะนี้ยังไง ยังไง เรียบร้อยครับอาญาทิ้งครับเมียทิ้ง
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยครับจังหวะนี้เรียบร้อยเรือหน้าเก็บได้สองตัว
Double kill.
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
เพื่อนเราโคตรโหดเลยอะเอาตรงนะ
ขอเช็คระยะหน่อย
มานี่มามานี่มา เราเรามังกรอยู่เราดาร์ก ไล่ไปก่อนนะก่อนไม่โดนแต่ไล่ไปก่อน
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
ดอกกระโด ขู่ขู่
ขอเช็คระยะหน่อย
ขู่ไอ้เหี้ยต่อยไม่โดนหรอก กูไม่แรงมากนะตอนนี้ ตอนนี้ผมไม่ค่อยแรงเนาะ เล่นโลมแล้วแล้ว ตังค์ไม่รวยไม่นอนเล่นธรรมดาให้เพื่อนพอ ตอนนี้ต้องทิ้ง carry ก็
ลองชิมดิดู
carry ไปก่อน หายแล้วเพื่อนเรา
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
โอ้ยไม่ได้ต่อยไม่โดน
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ต่อยไม่ค่อยโดนครับวันนี้ เล่นนาคอเยอะไปนะ อีกตัวเลยเล่นอ่อนลงเลย
Onslaught.
ลองชิมดิ
ต่อย
Double kill. Your team has destroyed a tower.
โคตรงง อะ อะไรวะต่อยไม่ค่อยโดนเลย กูเล็งเองก็ได้วะต่อยไม่โดนเลย โซโลแบกเว้ย
Dominating. Your team has destroyed a tower.
ขอเช็คระยะหน่อย
เติมเกาะเพื่อนเขาดีกว่า
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
ต่อยไม่โดนละ
ขอเช็คระยะหน่อย
อุ้ยเนี่ยตายเลยอ่ะ
You have been
รวมตัว
ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
ใช่สิบตัวแล้วสามตัวหรือสองวะ
ได้เลย
เบอร์เหมือนกัน
Your team has destroyed a tower.
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
แพ้เกมตามไม่เล่นลำบากนะผมบอกไว้เลยคุณต้องรอเพื่อน
ขอเช็คระยะหน่อย
เอาหน่อยดิแอดลิน
ลองชิมดิดู
เสี่ยงเลย
Nice assisting.
ยอมตายเนี่ย
An enemy has been defeated.
ตายไหมเนี่ย นั่นเดี๋ยวเรียบร้อย
You have been defeated.
อุตส่าห์ไถให้เพื่อนเมื่อกี้
Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
เพื่อนเราแรงมากครับเรียบร้อยครับเมทเราสุดยอด
Dominating.
ตัวแอคชายที่ผมเกลียดแค่ไหนนะ
Double kill.
แต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวมันเก่งอยู่ดีนะครับแต่ตัว ค่อนข้างเล่นยากนะเกมนี้นะ
Your team has destroyed a tower.
ฮะ ไม่ค่อยเหมาะกับผมเท่าไหร่
Legendary.
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
ระยะประชิดก็เก่งนะครับ
Legendary!
ครบเครื่องเลยมองว่าเก่งกว่าผมมองว่าเก่งกว่าคิซซี่นะครับ เล่นมา
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
อยากซื้ออ่ะ หาของไม่เจอแล้วอยู่ไหนวะ
ขอเช็คระยะหน่อย
อ่ะซาต้าว่าไง
ลองชิมดิดู
โอ้ยเอาอีกแล้วโอ้ยแค่นี้มันขัดยังไม่โดนเลย
Legendary!
บินเร็วจริงๆนะไอ้พวกนี้เนี่ย
Legendary!
เอสเมดตัวพวกนี้ผมเล่นไม่ค่อยเป็นหรอก ตัวเล่นตัวแบบใช้เชิงอะไรเยอะๆเนี่ยลีลาเนี่ยไม่ค่อยเล่น ไม่ค่อยชอบ ก็ตัวอะไรเน้นตัวเท่ไปว่ะ จะล้วงให้ได้แต่น่าเสียดายนะ
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
หาไปมีของโลมเลยเลยรอด
Your team has destroyed a tower.
อาจจะเล่นดีๆ บางทีจะพาสีบต่อยไม่ค่อยติด
ลองชิมดิดู
แวนเจ็บนะเนี่ย แฟนนี่มันแพ้ตัวเบิร์ด
ราตรีนี้อีกยาวไกล
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ดูเชิงดีๆแล้วเขาจะไปทางไหนดี อ่าจะบินจะบินแต่น่าเสียดายบินไม่ถึง จะบินเนาะเมื่อกี้เนาะ ชาย พี่ชายอยากจะบินแล้วไม่บอกนะพี่ชาย
Your team has destroyed a tower.
หลายรอบแล้วเองเนี่ย จะบินอย่างเดียวเลย หลายรอบแล้ว แพ้เราเหรอ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
หลายรอบแล้วเองจะบินอย่างเดียวเลย อันนี้ใช้สายนี่เสียบกับตัวมอนิเตอร์ไม่รู้ว่าภาพมันเป็นยังไงเนาะไม่รู้ frame rate มันลื่นหรือเปล่านะครับ
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ทุกทีผมไม่ได้ใช้สายนะผมจะแบบทางที่สามสิบอันนี้ใช้สายแล้ว ทางนี้จะเล่นสายร้องไห้ อาริอ้าวอ่ะ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ผมไม่กล้าแบบ
ลองชิมนี่ดู
Your team has destroyed a tower.
หลบเว้ย ไง
ขอเช็คระยะหน่อย นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
An enemy has been defeated.
ขอเช็คระยะหน่อย
น่าจะออกอาคูนี่มาตานี้
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
กลับบ้านก่อนดีกว่า ตัวเขาไม่กันบ้านเก่งจริงเลย
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า ฮึ
มาแล้วนะ กำลังไปนะครับ มาแล้วมาแล้ว
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
น่าน่าน่าเปลี่ยนพุ่มไว้เฮ้ย ทัดทิพย์เรา
An ally has been defeated.
ขอเช็คระยะหน่อย ลองชิมนี่ดู
Shut down. You have defeated an enemy.
ได้ยอน ได้ยอนนะเพื่อน
Legendary.
ยอนสวนเลย
You have been defeated.
โอเค ตอนนี้เราเอาตัว keyword ตัวสำคัญได้แล้วเนาะ เอาตัว keyword ได้ละ ยอน น่าเอ็นได้อยู่นะ ได้อยู่แหละ นะ เออ ดีเดน่าเราเกิดแล้วเนี่ย แรงมาก เมื่อกี้ผมคิดว่าผมมั่นใจว่าน่าจะล้วงย้อนได้เลยใส่เลยนะ เพราะว่าอาญามันกดโล่ไปละ
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
เจอปุ๊บเข้าเลย โลยืนนิ่งแหละ ของมันเกิดแล้วแน่นอนนะ ของมันเกิด ส่วนผมเนี่ยยังไม่ได้อะไรมาเลย กี้แรงมากนะครับ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
สร้างกำแพง เจ้าอากูนี่ที่มันตานี่ทำอะไรไม่ค่อยได้
รวมตัว
ได้สตาร์ออฟรูนละแต่ไม่เอาดีกว่าตัวระเบิดนะ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
โอเคยืนบล็อกให้ก่อนดี แล้วเช็คดาร์กก็ได้
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
You have defeated an enemy.
เก็บไว้ยอนทั้งนั้นเลยนะ
ขอเช็คระยะหน่อย
ลิเลียเราเข้าหลังยังไงครับจังหวะนี้ ยอนเรา
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
Legendary.
ขอเช็คระยะหน่อย
ไม่ค่อยโดนเลย เฮ้ยซาต้าจะทำอะไร
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ตายจะตาย มา ครับแลนโลม ก็ ไม่คิดว่าคอนเทนต์มันจะเปลี่ยนไปขนาดนี้นะ มาเล่นแลนโลมโชว์ทุกคนเฉยเลย แต่เล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่ในช่วงนี้ไปเล่นนาคอสบ่อยนะ ลิเลียร่าเราสุดยอดจริงๆว่าผู้หญิงแน่นอนคนเนี้ยเชื่อปะ ไม่ปิดไว้อีกนะครับ ส่วนใหญ่ผู้หญิงเนาะเล่นลิเลียโหดนะผมบอกให้คำเดียวคือโหดมากนะครับ นี่สกอร์ก็โอเคเลย แล้วฮายา ฮายาทำอะไรบ้างเนี่ย ฮายาไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลย อืมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เออ เหมือนเดิม นะครับคอนเทนต์ไม่ได้ตาม ที่ตัวเองหวังไว้เนาะก็มาเปลี่ยนกลางทางเฉยนะครับ โอเคสำหรับใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้หรืออะไรยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ